ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 682 นะครับมีพระสวยๆ26 รายการกันหนึ่งของสะสมมานำเสนอนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4ไม่เกินตี 4 ครึ่งเลทยังไงก็ไม่เกินตี 5ของทุกๆวันนะครับ ยังไม่เคยหยุดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มทำมานะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่682แล้วนะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วันนี้หมายเลขที่2โอ้มีคนโทรกันมาเยอะมากเลยนะครับมีคนปิดไปก่อนนะครับนี่ อันนี้เป็นหมายเลขที่1นะครับเป็นสมเด็จนะครับหลัง เป็นแบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ หลังแปลกดีจังเลยนะครับนี่ เนื้อจะขาวๆมีคราบกุนะครับเป็นรายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ เนื้อปึกเลยนะครับนี่เป็นรายการที่2นะครับ นี่นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับมีรอยลานนะครับมีรอยลานแต่ไม่ได้หักนะครับ เนื้อค่อนข้างจะ ปึกนะครับออกฟูๆนิดนึงนะครับพร้อมนี้นะครับแต่แก่งนะครับ เนื้อนุ่มๆตาหน่อยนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับ นี่นะครับซุ้มใหญ่ดีนะครับซุ้มหนาดีนะครับหมายเลขที่3หมายเลขที่4เป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์วัดเกตบ้างนะครับ เนื้อออกขาวกระดูกเลยนะครับแห้งนะครับ เนื้อจัดนะครับหลังมีกระดาษทรายฝนแบบนี้นะครับ เป็นรอย ฝนแบบนี้นะครับนี่เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับเป็นรายการที่4รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นวัดเกตนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ ดีนะครับค่อนข้างคมนะครับเนื้อจัดจ้านนะครับเป็นรายการที่5นะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ รายการที่6เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับตระกูลพวกเชียงรุ้งนะครับ ตระกูลเชียงรุ้งเชียงแสนทางเหนือนะครับสูงประมาณ2นิ้วนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับหลังอูมนะครับเป็นรายการที่6นะครับนี่ รายการที่ 7 เป็นพระปิดตานะครับ องค์ใหญ่นิดนึงนะครับ เป็น100 องค์นะครับ เนื้อผงนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายวัดสะพานสูงนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับ เพราะเขาเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ สูงนะครับ อันนี้องค์ค่อนข้างจะโตกว่าปกตินะครับ อันนี้สูงอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนี้ผมว่าเนื้อเขาจัดนะหน้าห้อยนะครับทางนี้นะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 8 เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินบ้านกลางนะครับ เป็นพระเนื้อดินบ้านกลางนะครับนี่เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ มีปาดนะครับ เป็นท้องสำเภานะครับ นี่ เรียกพิมพ์ไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้โดนมีดนะครับ <laughs> มีด เล่นไปแล้ว รายการที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญฉัตรนะครับ เป็นเหรียญฉัตรนะครับ ด้านหลังเป็นช้างเป็นกงจักรนะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับ เป็นเหรียญความกว้างของเหรียญนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะผมว่านะครับ ผมเคยได้มาในนี่นะครับ อยู่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับนี่ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับ เหรียญจะออกใหญ่ๆหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ รายการที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญฉัตรหลังช้างกงจักรนะครับนี่ สวยๆนะครับ เป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 10 เป็นพระศิวลีนะครับ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ เนื้อผงขาวแบบนี้เป็นศิวลีแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ศิวลีเนื้อขาวนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ สูงที่ประมาณนิ้วก้อยสองข้อนิ้วก้อยเองนะครับนี่องค์เล็กนะครับ รายการที่ 10 รายการที่ 11 เป็นเหรียญเลี่ยมพลาสติกเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับนี่เป็นเหรียญทองแดงอย่างนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกวินเทจนะครับ สีเหลืองมาเลยนี่ รายการที่ 12 ก็เป็นเหรียญนะครับ แต่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นั่งเสือนะครับ เขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ แต่นี่เป็นปี 39 นะครับนี่ รุ่นอุดมทรัพย์นะครับ หลังพัดยศนะครับ รายการที่ 12 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนครปฐมนะครับ รายการที่ 13 ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ เป็นเหรียญปี 12 นะครับ เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นรายการที่ 13 นะครับ เหรียญพลาสติกนะครับ รายการที่ 14 เป็นพระปิดตานะครับ ด้านหน้าลงบอลทองนะครับ ด้านหลังไม่ได้ลงนะครับ เป็นเนื้อออก เนื้อผงผสมว่านนะครับ หลังแบบนะครับ แบบนี้น่าจะเป็นสายภาคตะวันออกนะครับ เป็นปิดตาแบบนี้นะครับ รายการที่ 14 รายการที่ 15 ก็เป็นภาพปิดตานะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงออกใบลานนะครับ เนื้อผงผสมใบลานหลังแบบนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ แต่มีมวลสารสีขาวๆอยู่ผสมหลายเนื้อเลยนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดดีนะครับคล้ายๆคุกลักก็เหมือนนะครับ รายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 16 เป็นพระพุทธเก่านะครับ พระองค์นี้เก่านะครับ เหมือนผมเคยไลฟ์ไปครั้ง แต่ผมว่าก็เก่าดีนะครับ เคยมีคนถามหาไม่เจอนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินหรือเนื้อชินเดี๋ยวผมดูอีกทีนะ เพราะว่าพระองค์นี้ คุ้นๆผมชอบว่าเก่านะพระองค์นี้เก่านะครับ ผมดูว่าเป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะพระนี้เป็นพระเนื้อชินนะครับ ไม่ใช่ดินนะครับ เป็นออกชินนะครับ มีความเก่านะครับ มีความเก่านะครับ เป็นออกชินนะครับ มีขึ้นไขมีอะไรคล้ายชินเขียวอะไรประมาณหน้าตักอยู่ที่ประมาณ2 เซนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับกำลังห้อยเลยนะครับนี่ ผมว่าเนื้อเขาเก่านะครับพระนี้เก่ามากเลยนะแต่ไม่ทราบที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 17 เป็นพระนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ พิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ เป็นรายการที่ 17 นะครับ รายการที่ 18 เป็นพระ หลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับตะไบก้นนะครับ ผ้านี่มีลักบางๆนะครับ เก่าดีนะครับ นี่สวยเลยนะครับ รายการที่ 18 นะครับ รายการที่ 19 ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อโลหะเตารีดนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ มีค่าฝุ่นหลังตะไบอย่างนี้เลย ตะไบนี่ถึงยุคหน้าศูนย์กว่าเลยนะครับตะไบแบบนี้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับ แต่ไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ รายการที่ 19 รายการที่ 20 เป็นพระเนื้อผงนะครับ ลงสีลงทองนะครับ เป็นพระแก้วนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ หลังเรียบนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อผงผสมนะครับ เนื้อเขาออกแข็งๆนะครับ สวยนะครับ เป็นพระแก้วนะครับ พระแก้วมรกตหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 21 เป็นเสมาหลวงพ่อโอภาสีนะครับ แบบนี้นะครับ โอภาสีนะครับ ลงชะแลกไว้นะครับ เป็นเนื้อผงหลังยันแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงผสมนะครับ ลงชะแลกนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เสมาหลวงพ่อโอภาสีนะครับ รายการที่ 21 รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จลงทองนะครับ เคยได้มาบ่อยปิดไปหมดนะครับอันนี้ค้นเจอมาใหม่นะครับเป็นสมเด็จผมว่าเป็นผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับลงบอลทองนะครับ สภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ก็มีกระเทาะบ้างไม่ถึงกระกิบบ้างนะครับรายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชิน ออกตะกั่วนะครับเป็นเนื้อชินแก่ตะกั่วนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้น่าจะเป็นของเพชรบูรณ์นะครับ ครบนะครับ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ24 25 26องค์ละ300บาท แล้วก็ของ1ของสะสมนี่ก็รายการละ300ส่งฟรีนะเหมือนกันนะครับมีเก็บปลายทางนะครับและเลขที่24นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ กุนะครับแต่ผมไม่ทราบว่ากุไหนนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับ300บาทนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วกว่าๆนะครับ2นิ้วครึ่งนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับสูง2นิ้วครึ่งกว้าง2นิ้วนะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ มีลาลักนะครับ มีลานะครับมีลาค่อนข้างจะมีอายุแต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าพระอะไรนะครับ คล้ายๆอยุธยานะครับแต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับหมายเลขที่24 300บาทครับหมายเลขที่25เป็นอินเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงค่อนข้างจะแปลกตานะครับลงทองนะครับเนื้อผงพุทธคุณแล้วก็ มีจานเมจิสีด้านแล้วก็ลงทองนะครับเป็นการแปะทองนะครับแผ่นทองเลยนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ เกินนิ้วครึ่งนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ พิมพ์ทรงผมว่าเขาตั้งใจทำนะแต่ผมไม่รู้เขาว่าวัดอันไหนเขามีเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะ นี่นะครับเป็นรูปแบบนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับ ดูแล้วขลังดีนะครับในรายการนี้ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับแต่ เขาตั้งใจทำและลงทอง ลงแผ่นทองเลยนะครับนี่เป็นทองเลยนะครับ รายการที่25นะครับ300บาทรายการที่26เป็นเงินพดด้วงเนื้อชินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินนะครับค่อนข้างเก่านะครับเป็นชินเขียวนะครับเป็นเม็ดใหญ่นะครับ300บาทนะครับรายการที่26นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆเลยนะครับเป็น เงินพดด้วงชินเขียวนะครับนี่ เป็นเงินพดด้วงชินเขียวนะครับ เคยไลฟ์ไปแล้วนะครับมีคนปิดไปแล้วเขาไม่ได้รับของเลยมาไลฟ์ใหม่นะครับ300บาทนะครับรายการที่26ครบ26รายการนี่1ถึง23องค์ละ200บาท24 25 26องค์ละ300บาทนะครับส่งฟรีมีเก็บปลายทางทั้งหมดนะครับนี่เป็นรายการของสะสมนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับแต่วันนี้เอาแหวนมานะครับเพราะว่าสวยดีนะครับ เป็นแหวนนะครับ ตัวเรือนเป็นอาปาก้านะครับแต่ส่วนด้านหน้านี่เป็นทองแดงนะผมดูว่าเป็นทองแดงนะครับเดี๋ยวดูให้ชัดๆอีกทีนะครับ ตัวเรือนนี่ผมว่าเป็นทองแดงเป็น ทองฝาบ่าหรือทองแดงผมไม่แน่ใจนะเนี่ยออกเป็นทองแดงแล้วกันนะครับเนี่ย ไม่ชัดนะครับไม่ชัด ทำไม่เป็นอย่างนี้อันนี้นี่ แต่ผมดูว่าเป็นทองแดงนะ เป็นแหวนนะครับแต่ตัวแหวนนี่เป็นอัปปาก้านะครับฝังพลอยสีเขียวนะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับนี่ เขียนว่าหลวงปู่หมุนเลยนะครับนี่ แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับ เป็นแหวนสวยๆเลยนะครับนี่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับใต้ท้องวงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับด้านในนะครับอยู่ที่ประมาณ2 เซนเศษๆนะครับเป็นแหวนผู้ชายแน่นอนนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ สภาพสมบูรณ์นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการ เสริมขึ้นมาเป็นของสะสมนะครับนี่ ครบนะครับ26 รายการกัน1ของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ